นะครับอ้าวมีแต่คนทักอ้าวเปิดตัวมาปั๊บแม่งมีแต่คนทักนะครับโทษทีนะครับ <laughs> stream เกมปั๊บแม่งมีแต่คนทัก ตัวใหญ่ครับ สวัสดีครับผมนิกกี้ทีวีหรือนิกคุงนั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่น SG เหมือนเคยนะครับ เมื่อกี้ผมเล่นแต่ผมไม่ได้เปิดไมค์นะโทษนะครับ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ผมเลยขี้เกียจพูด ยังไม่ค่อยอยากออกเสียงครับเข้าใจไหมอารมณ์แบบคนเพิ่งตื่นเนี่ยหน้าตาก็ไม่ค่อยดี <laughs> ผมนั่งทำงานทั้งคืนเนี่ยเลยแบบไม่มีเวลาอัดคลิปเลย <laughs> ต้องเข้าใจกันบ้างนะครับ โอเคครับมา SG กันต่อครับ เราแพ้มาเยอะแล้วต้องชนะบ้างครับ ผมชอบ skin นี้ว่ะมันแอบไปโคตรเนียนอ่ะนี่ตัวนี้เนี่ยมึงจะบินไปไหนวะเนี่ยอยู่นิ่งดิ นี่โอ้โหสุดยอดอ่ะแม่งแบบต้องใส่ชุดแบบแอบแม่งเกรียนอ่ะ ไง พี่หินไงพี่หิน ไงพี่หินพี่หินไงพี่หินโอ้รู้จักผมด้วยโอ้เย่เย่ เย่น้องเย่ กระโดดทุบหน้าเลย กระโดดทุบหน้าเลยกระโดดทุบหน้าเลย อยากได้หมาว่ะสุ่มไงวะ เนี่ยเป็น VIP ถึงสุ่มได้ แต่กูไม่ได้ VIP เนี่ยดิ เฮ้ยไม่เกี่ยวอะไรวะใช้เสียงหมาเห่า เนี่ยเป็นหมากู ไหนเขาเขียนอะไรวะ ไหนลองอ่านคนไทยหน่อย ดีครับ คนไทย อ้าวพิมพ์ไม่ได้โอ้ what the fuck มากเลย ว่าไงนายว่าไงนายพี่เห็นว่าไง ไปเล่นกับผมเปล่าไปเล่นกับผมเปล่า ไปเล่นกับผมเปล่าไปเล่นกับผมเปล่านี่ดูชื่อดูชื่อ ดูชื่อไว้ดูชื่อไว้ ชื่ออะไรวะ what the fuck ยาวชิบหาย เนี่ยแม่งมีแต่คนบินได้ what the fuck มีแต่ VIP เว้ย เราอย่าไปยุ่งกับพวก VIP นะแม่งคนรวย ตาคนกากต้องเป็นโลกของคนกาก วัส ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยแมปนี้สุดยอด what the fuck ด่านนี้บอกตรงกล่องแม่งโคตรเยอะ อันนี้หาย เอ้ยโอ้โห VIP เอฟเป็ด โอ้ยเหี้ย ไปมีแต่คนทักอะไรเนี่ย GG แล้ว ช่างมันครับเราไม่ใส่ใจ ใครจะงานจริงๆคันยังนะเอ้ยมีหมูหมูด้วย ช่างมันครับเราไม่สนใจครับ <laughs> เลยเราเข้าไปง้อได้ว่าไงพวกว่าไงพวกรู้จักกูด้วยอ่ะ มึงอยากฆ่ากูเลยมึงเป็น VIP เอ้ยกูวิ่งไม่ได้ กูวิ่งบ่ได้กูวิ่งบ่ได้ ใครรู้ช่วยตอบกูที โอเคกูได้ชุดได้ทั้งชุดได้ทั้งของแล้วกูวิ่งนะครับไปอยู่อีก มึงวิ่งดีมึงวิ่งดี มึงไม่แดกข้าวมาไงวิ่งไม่เป็นเนี่ย โอ้โหรีบหนีครับรีบหนีครับแม่งคนโหดจัด โอ้โหโหดสัสสัสชุดไม่อยู่ เนี่ยกันนี้กันนี้กันนี้กันเร็วๆ ใครตามกูมาบ้างวะ โอ้ยเหี้ยโอ้โหใครฆ่าเนี่ย โอ้ โอ้ยเพิ่งจะเล่นแม่งตายเลย แม่งโหดกันนะครับ โคตรโหดอ่ะบอกตรงเลย GG GG มีน้องหลายคนโพสต์มานะครับว่าเอ้ยเม้นมานะครับว่าทำไมพี่ถึงกากจัง <laughs> ดูเมื่อกี้ดิโอ้โหมันเก็บของเลย แม่งยังไม่ทันมองด้านหลังอ่ะตายซะแล้ว โอ้โห ตาฝาด มึงโดนปิรันย่าแดกมาเลยครับ ทำไมมึงไม่เหลือตัวอะไรเลยครับอะไรมันก้มอะไรข้างล่างผมอ่ะ อ๋อไม่มีอะไรนี่หว่าก้มอะไร โอ้โหพี่โดนปิรันย่าแดกมา ทำไมเลยให้โครงกระดูกเนี่ยโอ้โห what the fuck GG ไม่ได้แดกข้าวแน่เลยครับได้แบบ หันตูดให้แดดเหรอ เขาหันตูดให้แดดก็ ดาวมันกระจาย หันตูดให้แดด ไงสมองมีป่ะนี่ สงสัยโดนปิรันย่าแดกสมหมดตัวเลย โยโย่ใครมาโย่วะ ดีครับดีครับดีครับ ดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วชาวไทย นี่ใครอ่ะโอ้โหนี่ที่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โหแยกโคตรเยอะ ดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ SG SG เหมือนเคยครับ มีคนอยู่เลย โล่งโจ้งเลย มาตอบแชทกันหน่อยทำไรเล่นเกมครับ เซิร์ฟ SG เดี๋ยวขอเผื่อไม่ได้ยินเสียงครับเล่นเกม SG เล่น Minecraft ไงเล่น Minecraft ไง เล่นเกมอยู่ สตีฟก็บอกว่าเล่นเกมอ้าวเฮ้ย ว่าไงสตีฟเพื่อนเก่า ว่าไงนาย ว่าไงนาย คลิปที่แล้วนายฆ่าเราทำไม ใครอย่างหดสตีฟเต็ม ปาร์นั่นเพื่อนนายมานั่นเพื่อนมึงมานั่นไอ้แดงมา มึงไอ้ผูเอ้ยมาบอกตกใจให้ไหนใครมา นู่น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  นู่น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  นู่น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 ไอ้แดงไอ้แดงนู่นนู่นไอ้แดงนู่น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 มองหลังมึงนู่นนู่นเพื่อนมึงอ่ะ อ๋อนี่น้องนู่นพี่นี่น้องนู่นพี่ หน้าตาเหมือนเดะเนอะ ยืนค้างครับ โหยคนแม่งโคตรเยอะยังเยอะคนอ่ะ จีจีครับจีจี ไม่ไงชุบพู ดีครับสวัสดีครับทุกคน เริ่มเกมแล้ว เราขอไปเปิดกล่องสักกล่องดีกว่าครับ เฮ้ยเปิดดิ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  เปิดเปิดปึ๊บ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  เปิดปึ๊บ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  ไปดีกว่าครับไม่ต้องยุ่งแล้วไปอะ รับต้องการไปไกลก็อยู่แถวๆนี้แหละแต่ยังไม่ให้ตายก็พอครับ ไปหาที่แอบดีกว่าครับ ด่านนี้บอกตรงครับมันมีกำดักเยอะมากครับแบบหลุมอะ หลุมดักควายอะโคตรเยอะเลย ใครที่เดินไม่ระวังโอ้ตายครับชัวร์ป้าบ โอ้สตีฟว่าไงสตีฟสตีฟว่าไงสตีฟสตีฟว่าไงโอ้ตายครับเห็นไหมผมบอกแล้วพรุ่งนี้มันต้องระวังอ่ะ โอ้ใครโทรมาตอนที่ stream มันเนี่ยโอ้โหโทษนะโทษนะ โอ้โหมีคนโทรมาตอน stream อ่ะผมไม่ชอบเลย โอ้ออกจากเกมแล้วอะ ตายก็ตายครับไม่มีคนโทรมา เริ่มออกจากเฟซนะครับ <laughs> โทษทีครับ โอ้ตอน stream อีกแล้วอีกแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย ไม่รับนะครับวางสายไปเลย เดี๋ยวผมมานะครับเดี๋ยวผมมาไปปิดเฟซกัน